โอ้ยนี่ไงเฮียมีจริงด้วยสัตว์มันไม่ได้ตัดไม้พี่ <laughs> มันอยู่ตรงหินที่ผมนอนเลย
ไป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 
มันบังอาจมาล้วงคองูเห่าจงอางอีกแล้วอ่ะเฮ้ย
มึงอ่านมันล้วงคองูเห่าหางกระดิ่งอย่างเรา
เฮ้ย
ไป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 
แล้วแม่งเจองูเขียวแผ่แม่เบี้ยไอ้สัส
Purchase your tracks today.
เจนิวัฒน์ไปเปล่า
พี่เหม่งเขาไปไหนไม่รู้ซื้อข้าวกินมั้ง
โอ้แล้วไปเราอะ
ไปไปไปแก้แก้ถอนถอนถอนไปถอนไอ้
ไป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 
<laughs> มึง reloading
ระวังขับรถไปแล้วเลือด
ตรงนี้ผมเคยมาสร้างบ้านกันนะเว้ยพี่
หรือจอดไว้แถวนี้
เล่นโคตรง่าย
ลงจัดเลยเนี่ย
โล่งๆนี่แหละมันมองไม่เห็น ยิงหาทางยิงรูไขให้ได้ รูเข้าอะ แต่ไม่ต้องเข้าไปใกล้นะเผื่อมันดัก น่าจะต้องรอสักพักเพราะว่ามันน่าจะดักเราเหมือนกัน ถ้ามันเห็นว่าไม่มีแค่ไปก็นั่นแหละ ก็ยิง ตอนนี้ไม่เห็น
ผมจะอ้อมหน่อย
พี่โต
สวัสดีครับ
เออมีตัวละมีตัวละ
ตรงไหน
อยู่หน้าเอ๊ะจุดส้มเหรอเดี๋ยวนะดูก่อน
ผีหรือเปล่า
เอ้า อะไรอ๋อไม่ใช่ ดอกไม้เหรอ กูนึกว่านึกว่านึกว่าขายชุดส้มอ๋อเออใช่ใช่โทษที
นี่มันตกแบบระนาบเดียวกันเลยนะเนี่ยแค่สลับฝั่งอะ
ศูนย์ airdrop ลงบ่อยอยู่แล้ว
ไปเช็คกระสุนโอ้โหเลยยี่มียี่สิบหกนัดเจ็ดเก้
โอเคโอเค มีตัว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 
ตรงไหน
อยู่ด้านบน airdrop
ด้านบนใช่ปะ
ใช่
เห็นกี่ตัวพี่
ทาง เอส ดับเบิลยู เห็นหนึ่งตัวแน่นชุดเลยล่ะ
มันกำลังทำอะไร
มันวิ่งไปวิ่งมาอยู่
ส่องอยู่ดิ
โอเค อ๋อเหมือนกัน
ผมโอบหลังอยู่อะ ฝั่งนี้เล่นง่ายกว่า
โอ้โหลืมเก็บกระเป๋ากระเป๋าใบสุดท้ายด้วย
ตอนนี้เข้าใกล้ airdrop เข้า airdrop เข้า airdrop ละตัวหนึ่ง
หาตัวหาตัวหลังหน่อยมันน่าจะมาด้วยกันสามตัว
เดี๋ยวพี่จะฆ่าตัวใน airdrop เสาโคบพี่เลย
ใช่แต่มุมผมได้ป่ะนะเขาไม่ใช่แล้วล่ะ
ผมใส่หมวกสงครามโลกนะ มีสไน เสื้อก็เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว
พี่ อ่าฮะ
ระยะนี้เราน่าจะมองเห็นกันหมดอะ
ผมอ้อมขึ้นเขาไกลมาอยู่อะ
โอ้กระสุนมาแม็กเดียวด้วยกูไปแค่แม็กเดียวก็เฟี้ยวได้
กินยาแก้ปวดรอเลยกู
พี่แจ๊บมีตัวบนเขาตัวหนึ่งอยู่หลังหินข้างหน้าผมหลังพี่แจ๊บแต่อยู่ไกลอยู่เฮ้ยเห็นผมเปล่าวะ
search ของดูใน airdrop แตก
ตัวหลังพี่เจ็บ
ตัวไหน
ไปพี่ข้างหน้าพี่
จ่าแดงแตก
สวย ปืนกูไอสัตว์
เก็บเลย
มาแค่สองอ่ะ
เก็บศพเก็บศพ
ผมว่ามาอีกว่ะ
อยู่ในบังเกอร์ อยู่ในบังเกอร์ไอ้อยู่ใน airdrop ตัวหนึ่ง
กำลังไป
เฮ้ย มีตัวข้างนอกอีก
ยิงเลยเต้
เจ็บ
สวยน่าจะเลยเต้แล้ว <coughs> สวย
ตกเลือดตาย
สวยสวยสวยเอาของกูคืนมา
ไม่ได้ fame point ว่ะ
เพื่อตายอ่ะตกเพื่อตายไม่ได้เป็นพอย
ไม่ได้ยิงหัวเลยยิงตัวมันอย่างเดียว
อ๋อ
เก็บของแล้วเก็บแล้วเก็บของแล้วถอย
แค่สามเองเหรอวะ
ก็มันจะยิง
สามสามจริงๆเหรอ
เฮ้ย ได้ล็อกได้ล็อกทองคุ้มอยู่
เอ้า
อะไรเหรอ
<laughs> ยิงปืนตัวเอง <laughs>
เก็บปืนพี่ด้วยดิ
เดี๋ยวผมถอยนะพี่
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวพี่รอไปรอรับเต้ก่อน
ไอเต้
ไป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 
ยิงไม่ตายว่ะเซ็งได้ เอ สิบหกคืนแล้วเว้ย
ได้ เค สิบห้า
ไปอย่างเต้
ไป
ไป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 กลับกลับรถกลับรถ
ถ้ายิงหัวแม่งตายไปแล้วเหี้ย
ยิงขาใช่ไหมยิงขายิงตัว
ยิงขายิงตัว
เฮ้ยมันมันก็ฉลาดนะหลบเข้าข้างในอ่ะ เอาหัวหลบเข้าต้นไม้อะ
เต้ไปก่อนเลย ในตัวมีจักรน็อตตัวนึงไง
เดี๋ยวผมวิ่งถอนไปแล้วก็เดี๋ยวส่อง cover ให้
มันคงเซอร์ไพรส์อ่ะเปิดมาปุ๊บเจอเลยอ่ะเจอ เอ เค สามเลยอ่ะ
ผมผมรอจังหวะนั้นอยู่เลยอ่ะคือแบบพี่ยิงปุ๊บผมยิงไอ้ตัวที่มันกำลังเล็งพี่อยู่เลยอ่ะ
เยี่ยมพอดีเลยอ่ะพอที่ยิงปุ๊บเสียง เอ็ม สิบหก ลั่นต่อ
<laughs>
ไปเต้ไป พี่นางฟื้นฟู stamina เอารถเข้ามารับหน่อย
อยากเล่นสไนเก่งๆบ้างไหม <laughs> ไม่ใช่แนวจริงๆว่ะสไนเนี่ย
เราตัวไถ เราตัวไถ
เฮ้ย เดี๋ยวมาหาข้าวกินก่อนนะหิวข้าวอ่ะ
โอ้พี่เขาบวกกันแล้วพี่
ที่ไหน
ที่เดิม
นี่ไง airdrop เนี่ยฆ่ากันอยู่เนี่ย
เออเออกินข้าวก่อนไม่ไหวแล้วหิวข้าวแขนมือไม้สั่นหมดแล้วเนี่ย
โอเค โอเค
เป็นเบาหวานวะน่ะ
ฉีดแล้วฉีดแล้วเมื่อเช้า
อ้าวเนี่ยเป็นจริงด้วย
ไม่ได้เป็น
อ้าวเหรอ
แดกเค็มขนาดนี้ตายวายอย่างเดียวไม่มีหรอกเบาหวานน่ะ
โอเค
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเรา
ยู เอ็ม พี สภาพ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์
ซ้ายนะเมื่อกี้เต๋าวิ่งวิ่งอยู่ซ้ายมือเต้
โอเค
ฮะ
เต๋าอยู่ไหนวะ
ผมจะถึงรถแล้วเนี่ย <coughs>
ตอนรถเต้ซ้ายซ้ายซ้ายไม่ใช่ขวา
ฮะ
เนี่ยเนินเขาข้างหน้าเนี่ยเมื่อกี้เห็นเต๋าวิ่งไปเส้นนี้ทางนี้
นี่รถเราอยู่นี่พี่
ตามเต้ไปเต้ยังจำได้
อ้าวเราเองวิ่งไปไหนเรา
ผมวิ่งเข้าไปโค้งให้พวกพี่ไง วิ่งเข้าป่าแล้วก็ส่องกลับมา
เราก็มองเต๋าอยู่ตรงไหนข้างสุดท้าย
<laughs> กระสุน ยู เอ็ม พี <laughs> กูรู้แล้วกูใช้เกมปืนอะไร
งงอ่ะเต้เนี่ยกระสุนเองแน่นอน
ฮะ
เอ็ม เก้า เนี่ย
เออโหปืนอยู่นี่ไอ้สัส
ได้ของดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเคลียร์กัน
แม่งเอาชิ้นส่วนระเบิดไปเก็บบ้านแล้วไอ้
ตัว
ไปเลยเราขับรถเลาะ
ไปเอา
farm ต่อเลย ตรงนี้มีล็อก ชิว
ไม่เอาของไปเก็บเหรอ
นิดหน่อย
เฮ้ยไม่นิดนะเจ็ดสิบหกสองกระบอกเลย
ใส่รถไว้พี่แล้วเข้าไป farm วงเขียว
อ๋อโอเคโอเคลองฟังเดี๋ยว
ไปลงบังเกอร์ในวงเขียว
เอ้ยจะไปตัดเอ่อผมมาโดน
Raindrop, drop top, top smoking, no cooking the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot. We came from.